ธรรมบทภาคที่แปดแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระเถรีชื่อว่าอุบลวรรณา นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเริ่มตั้งแต่ อุปละวรรณาเถรีวัตถุเป็นต้นไป อุปละวรรณาเถรีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถรีชื่อว่าอุบลวรรณา มยานข้าพเจ้าวจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันตัวเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารพะทรงปารภอุปละวรรณาเถรีงซึ่งพระเถรีชื่อว่าอุบลวรรณากเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า วาริปุคระปัตเตวะอิติดังนี้เป็นต้น วัตถุอันว่าเรื่อง มยานข้าพระเจ้าวิถาริตังเอวะให้พิสดารแล้วนั้นเทียวคาถาวรรณนายะในคาถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งพระคาถาว่า มัทุวามยตีพาโลอิติดังนี้เป็นต้น หิจริงอยู่วจนังอันว่าคำว่า สมเยนะโดยสมัยอปเรนะอื่นอีกมหาชโนอันว่ามหาชน กระถังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่าขีณาสวาปีแม้นว่าพระขีณาสพทั้งหลาย มันเยเสวันตีเห็นจะจะเสพกามังซึ่งกาม นะเสวิสันติจักไม่เสพกิงทำไม หิเพราะว่าเอเตขีณาสวาอันว่าพระขีณาสพทั้งหลายเหล่านั้น โกลาปะรุกขาเป็นต้นไม้อันผุโหนติย่อมเป็นนะหามิได้ วามิกาเป็นจอมปลวกโหนติย่อมเป็นนะจะหามิได้แล อละมังสะสรีราวะเป็นผู้มีเนื้อและสรีระอันสดเขียวโหนติย่อมเป็น ตัสมาเพราะเหตุนั้นเตปิขีณาสวานว่าพระขีณาสพทั้งหลายแม้เหล่านั้น สาธิยันติ ย่อมยินดีกามสุขังซึ่งความสุขในกาม อิติดังนี้ สมุทฐาเปสิให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วธรรมสภายางในโรงเป็นที่กล่าวกับด้วยการแสดงซึ่งธรรม ตถา อันว่าพระศาสดาอาคันตวาเสด็จมาแล้ว ปุจิตวาตรัสถามแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายสันนิสินาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกะทายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวกาจนุอะไรหนออาถาย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ วจเนครั้นเมื่อคำว่าไม่ยังอันว่าข้าพงทั้งหลายสันนิสินาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้ว กะทายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิมายะนามะชื่อนี้อัมหะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวเตกราบทูลแล้ววัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขีณาสวาอันว่าพระขีณาสพทั้งหลายสาธิยันติ ย่อมยินดีกามสุขังซึ่งความสุขในกามนะหามิได้ เสวันติย่อมเสพกาเมซึ่งกามทั้งหลายนะหามิได้ นี่เหมือนอย่างว่า ปทุมะปเตปฏิโตทักกะพินทุ อันว่าหยาดแห่งน้ำอันตกไปแล้วบนใบแห่งดอกปทุม ณลิปติย่อมไม่ติดอยู่ณสันถาติย่อมไม่ตั้งอยู่ด้วยดี วินิวัตติตวาปตติเอวะย่อมกลิ้งตกไปนั่นเทียวยะถาฉันใด จะอันหนึ่งสาสโป อันว่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด นะอุปลิปติย่อมไม่ติดมั่นณสันถาติย่อมไม่ตั้งอยู่ด้วยดีอาละเข บนปลายแห่งเหล็กแหลม วินิวัตติตวาปตติเอวะย่อมกลิ้งตกไปนั่นเทียวยะถาชันใด กาโมอันว่ากามทุวิโทปีแม้มีอย่างสองณลิปติย่อมไม่ติดณสันทติย่อมไม่ตั้งอยู่ด้วยดีจิตเตในจิตขีณาสวัสสะของพระขีณาสพเอวังฉะนั้นอิติดังนี้ อนุสันทิงคเตตวาธัมมัง เทเสนโต เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม อาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาพามณวเคในพรามณวรรคอิมังนี้ว่า โยปุคโลอันว่าบุคคลใด นัลลิปติย่อมไม่ติด กาเมสุในกามทั้งหลาย วาริ ปุคลปเตอลิปันตัง อิวะ เพียงดังอันว่าน้ำไม่ติดอยู่บนใบแห่งดอกบัว วาริตัวนี้เป็นนปุงสกริงนะครับ อารักเคอลิปันโตสาจโป อิวะ เพียงดังอันว่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติดอยู่บนปลายแห่งเหล็กแหลม อาหังอันว่าเราพระรูมิย่อมเรียกปุคลังซึ่งบุคคลต่างนั้นพราหมณังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ มายาอันข้าพระเจ้าวุตตังกล่าวแล้วตถาวัตถุสมิงในเรื่องนั้น อโถอันว่าอาจว่า โยปุคโลอันว่าบุคคลใด นะ อุปาลิปติย่อมไม่ติดมั่นกาเมในกามทุปเทปี แม้มีอย่างสองอภันตเรในภายใน นะลิปติคือว่าณสันธาติณสันธาติย่อมไม่ตั้งอยู่ด้วยดีกาเมในกามตัสมิงนั้น เอวังเอวะอย่างนี้นั่นเทียว อาหังอันว่าเราวัฏามิย่อมเรียก ปุคลังซึ่งบุคคลต่างนั้นพราหมณังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ตถาปเดสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปะทะทวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าโยนะลิปติอิติดังนี้เป็นต้น เทศนาวสาเนในการเป็นที่สลงแห่งเทศนาพระหูชนาว่าชนทั้งหลายมากปาปุริงสุบรรลุแล้วอริยผลานิสึอริยผลทั้งหลาย โสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล อุปละวันนาเถรีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถรีชื่อว่าอุบลวรรณา นิติตังจบแล้ว